สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม <laughs> วันที่สามครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เซลกามาตีเทิร์นรถนะครับ L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับของพี่ เกียงเกรียงไกรนะครับ อยู่บ้านหน้าดงนะครับตำบลพระลานอำเภอหน้าตาลนะครับจังหวัดอุบลราชธานี เอื่อยเราถาฟังราคาอยู่ เดี๋ยวหัวหน้าเราลองรถอยู่นะครับเบิ่งความร้อนเบิ่ง สภาพรถนะครับ นี้ไหนนี้ตาใส่พร้อมเด้อเรา นี่ละนะครับเป็น L สามหกศูนย์แปด แต่ว่าอุปกรณ์เซลกาบ่ทันได้ถามเอื่อยเพิ่นว่ามีหยังแหน่นะครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิมีอุปกรณ์จักอย่างนะครับ แต่ว่ารถก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหลังคาน่ะจะเป็นหลังคาแท้อยู่ พุ่นนะครับ <laughs> มีรูระบายอากาศสั้นรูปนะครับสั้นรูป มาตรฐาน ยางหลังดอกเต็ม <laughs> ถ้าฟังราคาหัวหน้าเพิ่นก่อนนะครับว่าเพิ่นสิให้เท่าใด เบิ่งท้าย ท้ายก็แห้งนะครับแต่ว่าเครื่องมีน้ำมันออกมาเนี่ยจักหน่อย ไปเบิ่งทางพุ่นดีกว่าเนาะมันจะได้เห็นเนาะ ห่วยพวกแม่นตัวนี้ทางทอไอเสียตัวนี้ <laughs> โอ้มาตรฐาน อ่ารถใส่งานนะครับเฮ็ดมัน เฮ็ดมันนะครับท่านนี้ ตัดเคยเปลี่ยนไปแล้ว ฟ้าสูบเดิม นี่น่ะเห็นบ่โอเคเห็นว่า แห้งนะครับเบาะนี่ก็เบาะแท้นะครับ มาตรฐาน บอดมีหอดกล้องใส่เครื่องมือ ถ่ายเราเห็นจัดหนักจัดเต็มไฟถ่ายแต่งนะครับ สปอตไลท์แต่ง <laughs> แต่ว่าอุปกรณ์เซลกาพันในเบิ่งว่ามีหยังเนี่ย ครับน่าจะมีพวกพานควนมีโรตารี่นำอยู่ดอก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทีมงาน พูดนะครับว่าเรามีพานสีพานหยังแต่เราน่าจะบ่เทิร์นนะซุ่มนี้เราน่าจะเอาไปใส่คือเก่านะครับ พูด อืม เกินกันละบานนี้ทีมงานเพิ่น นั่นเอาแล้วบานนี้ <laughs> ครับ พวกพี่แข่งเราเฮียได้หัวหน้าจะไปเรียนร่องเราเด้ <laughs> คาดการณ์นะครับเซลกาคิดว่าบ่น่าต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น นะครับถ้าอุปกรณ์ครบเด้ นะครับประมาณประมาณการ แต่ว่าเครื่องเราก็ยัง ฟังเสียงแล้ว น่าจะยังโอเคอยู่ เพิ่นจะเทิร์นเอา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันสุดท้ายคันท้ายสุดนะครับเอาไว้ให้อายเล่านี่แหละ ถ้าเบิ่งราคานะครับบ่ต่ำก็ดาวบ่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ L ห้าสิบ L ห้าสิบสอง มันอยู่ อ่า สองแสนสองหมื่น นะครับ ทีนี้เนี่ยคนค้ำบ่ได้ใส่แล้ว นะครับ งวดน้อย มีงวดน้อยนะครับถ้าบ่แม่นลูกค้าเกรดนะครับถ้าลูกค้าเกรดจังสิบ่มีงวดน้อย อ่าเอา ตอดหน้าตอดหลังบักพริกเพิ่นเฮียนี่ได้เสียเพิ่นอีกได้หัวหน้า <laughs> เงียบกริบ โอ้ไฟหน้ากับไฟหน้าแต่งด้วยกันนี่ เรียบร้อย น่ะเห็นป่ะบาทเดียวติดตึม อืม โอเค จบเรียบร้อย
สองชิ้น
อุปกรณ์ยังบ่ทันได้ฮู้นะครับว่ามีหยังเนี่ย ครับ ยังไม่รู้ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้หัวหน้าเพิ่นก่อน ครับผม
แต่ละมือแต่ละดี
แต่ละเด โอ้เราพ่นสีให้เรียบร้อยเห็นไปถ่ายนั่นเดี๋ยวละทางนี้หัวหน้า เชียงเสียงได้อยู่บ่ครับนี่
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
นี่มาตรฐาน ยังออกอยู่นี่ละ ธรรมดา นะครับ
โอ้คืนบาทคนตรงยังเฮ็ด
ถ่ายแห้งเลย
บ้านผม วัดคืนสอดแจกเลยแต่สองโมงเช้าเอ้ยแค่ตอนสองทุ่มฮอดสองโมงเช้า
ขี่รถมานี่บ่มีฝนได้น้องมันลิ้นมาสุดทางเลยครับ
คืนโอ้ผมว่า
ตกดินมาอยู่ออกมาจากกันถล่มกับลิ้นมา
แล้วปลูกเขาปลูกไม้ยังบ่ทันได้เฮ็ดจังได
<laughs>
แล้วมันสิสร้างแห้งแล้ง
ผมถึงกับปวดหัวเลย
นี่
น้ำไหล
เอานะครับเดี๋ยวถ้าให้หัวหน้าเพิ่นประเมินราคาก่อนนะครับเซลกากันน่าจะบ่ทันได้ฮู้อยู่ว่าเท่าใดเดี๋ยวเพิ่นไปหาเอกสารอยู่ ว่าสิได้เท่าใดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยาก ตีเทิร์นนะครับ
สองโมงเช้าเทลงไปกับฝ่าหัว
จังโทรหาเซลกานะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยก็มี นะครับ แต่ราคาประมาณการน่าจะอยู่ประมาณเซลกาว่านั่นแหละ ครับเอาจังพอกันไหม คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ